รีบสวดคาถานี้แค่ 9 คำ คุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ ร่ำรวย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำคาถาดีๆนะครับ ก่อนวันโชคลาภของทุกคน นะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคาถานี้สวดสั้นๆแค่ 9 คำนะครับ ก็ขลังแล้ว นะครับ ซึ่งชีวิตคนเราทุกวันนี้เนี่ยผมเข้าใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะที่เข้ามาติดตามช่องนะครับ บางคนอาจจะเจอปัญหาการงานนะครับ บางคนอาจจะเจอปัญหาการเงินชีวิตรุมเร้านะครับ บางคนก็เบื่องาน เบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่อเจ้านาย เบื่อลูกน้องนะครับ หรือเบื่อเนื้องานที่ทำก็มีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อยากถูกหวยกับเขาบ้าง อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้านนะครับ จะได้ไปตั้งตัว จะได้เลือกทำงานที่ตรงใจได้ นะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมจะมีคาถา มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ติดตามช่องของเราอยู่นะครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าการที่เราจะเป็นคนที่มีโชคลาภได้ลาภลอยเนี่ย บอกเคล็ดลับการทำบุญนิดนึง ให้คุณทำบุญแบบ กระทันหันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเจอพระอย่างเงี้ย เราก็ทำบุญกับท่านไปนะครับ อาจจะถวายเป็นค่าเดินทางหรืออะไรก็พวกนี้ก็ได้นะครับ หรือทำบุญเป็นสังฆทานก็ได้นะครับ ทำบุญแบบไม่เจาะจงนะครับ ว่าจะเป็นพระองค์ไหนเป็นผู้รับนะครับ สังฆทานเนี่ยคือไม่เจาะจงนะครับ หรือใส่บาตรแบบไม่เจาะจงพระก็ได้นะครับ จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับ การทำทานผมพูดตลอดว่ามีกี่บาทก็ทำได้นะ 1 บาทก็ทำได้นะครับ มีเป็นล้านก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทำตามกำลังศรัทธาเท่าที่เราไหว แล้วก็เราต้องไม่เดือดร้อนนะ ถ้าเราเดือดร้อนเนี่ย ถ้าเรามานึกย้อนหลังแล้วเดือดร้อนเนี่ย บุญมันจะ ไม่เต็มที่นะครับ ฉะนั้น อย่าทำแล้วตัวเองเดือดร้อน ทำเพียงในระดับที่เราพอจะช่วยไหวก็พอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการทำบุญในระดับเท่าที่เราพอจะไหวเนี่ยจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภนะครับ ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง เทวดาช่วยเหลือ มีโอกาสรับทรัพย์เงินแสนเงินล้านนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำคาถาสั้นๆ สวด 9 คำนะครับ ไม่ต้องสวดเยอะแต่ดีมากนะครับ คืนนี้สวดเลยจะโชคดีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้คุณ ท่องนะโม3จบก่อนนะครับ นะโม3จบเนี่ยเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ นมัสการคุณพระพุทธเจ้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยก็ให้สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ นะโมพุทธายะ อุอากะสะ นะโมพุทธายะ อุอากะสะ นะโมพุทธายะ อุอากะสะ จากนั้นเนี่ยก็อธิษฐานนะครับ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญนี้ จงดลบันดาลให้ ข้าพเจ้าร่ำรวย ถูกหวย ได้รับเงินแสนเงินล้าน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ปลดหนี้ปลดสิน การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีทรัพย์สมบัติมากมาย ค้าขายดีด้วยเทอญ สาธุ ตรงคำอธิษฐานเนี่ยไม่ต้องฟิกนะครับ ไม่ต้องตามผมก็ได้นะ ผมแค่อธิษฐานให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเอ้ยอธิษฐานแบบไหนดีนะครับ ก็อธิษฐานตามที่เราปรารถนานะครับ แล้วก็อย่าลืมที่ผมเคยบอกว่ามันช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่เราพอจะไหวแล้วเราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยก่อนเราช่วยเหลือคนเนี่ยเราต้องพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราไปช่วยเคสนี้เนี่ยเราจะเดือดร้อนภายหลังไหม จะมีปัญหาภายหลังตามมาหรือเปล่า เราพิจารณาก่อนนะครับ การคิดของคนเราเนี่ยไม่นานหรอกแป๊บเดียวนะครับ เอ้ยถ้าเราไปช่วยเคสนี้มันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมนะครับอ่ะถ้าพิจารณาแล้วว่ามี ก็ ถอยก่อนดีกว่า แต่ถ้าพิจารณาแล้วไม่มีก็ค่อยไปช่วยในระดับที่เราพอจะไหวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมี ญาติคุณเนี่ยมาเดือดร้อนมากเลยนะครับ ขอเงินคุณ10,000นะครับ ถ้าคุณมี100หรือ1,000คุณช่วยได้แค่นั้นก็ช่วยแค่นั้นพอนะครับ อย่าไปช่วยจนเกินตัวนะครับ อย่าไปช่วยจนแบบ โอ้โห หมดเนื้อหมดตัวไปยืมคนอื่นมาไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องช่วยเท่าที่เขาขอนะครับ เราไหวแค่ไหน แต่ละคนมันไหวไม่เท่ากัน บางคนไหวมากกว่านั้นก็ช่วยมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเราช่วยคนเท่าที่ช่วยได้ ไม่ได้ช่วยตาม 100% ตามที่เขาขอนะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไหวแค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะครับ ดีที่สุด ไม่ใช่เราไม่มีน้ำใจนะครับ ไม่ใช่เราแบบเฮ้ยแรงไอ้นี่แรงน้ำใจว่ะขอความช่วยเหลือแล้วไม่เคยช่วยเลย ไม่ใช่เรามีน้ำใจ แต่เราช่วยในระดับที่ตัวเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ถ้าเราช่วยคุณแล้วเดือดร้อนเนี่ยมันเขาเรียกว่าภาษาสมัยนี้เขาเรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับ แล้วพอคุณนึกถึงบุญเนี่ย คุณนึกถึงบุญย้อนหลังมาเนี่ย มันได้บุญไม่เต็มที่นะครับฉะนั้นคุณอย่าช่วยคนจนตัวเองเดือดร้อนช่วยเพียง ระดับที่เราช่วยแล้วเราสบายใจช่วยแล้วเรา รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ไม่เดือดร้อนนะครับไม่ใช่เราไม่มีน้ำใจเราช่วยเท่าที่เราพอจะไหว นะครับเชื่อผมเถอะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแน่นอนในไม่ช้านะก็อย่าลืมไปสวดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยวันแห่งโชคลาภของทุกคนนะครับก็ไปใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็อธิษฐานอุทิศบุญกุศลให้ผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอให้ฟ้าเปิดทางให้รวยเป็นเศรษฐีได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนก็แล้วกัน นะครับโอเควันนี้ขออนุญาตแบ่งปันวัตถุมงคลนะครับอันนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติเห็นไหมสวยมากนะครับเหรียญจริงสวยมากนะของหลวงพ่อพัดปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์หลวงพ่อพัดนี่ดังมากนะครับท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระเก่งพระดีพระขลัง สีแดงนะครับโอ้โหสีแดงนี่คือสูงสุดนะครับแรงฤทธิ์และมีฤทธิ์นะครับ สีของอิทธิฤทธิ์นะครับใครอยากได้นะเหรียญองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทางไลน์นะครับช่วงนี้ทักทางไลน์ก่อนนะครับ โอเค อีกเหรียญหนึ่งนะครับอ่ะได้มาอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณธนบดีเศรษฐีนะครับอันนี้สีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับ นี่ด้านหลังด้านหลังสวยๆอย่างนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้ก็ นานๆมีทีนะครับของดีนะครับอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับใครอยากได้นะสวยๆกล่องสีชมพูองค์สีเขียวเหนียวซับนะครับทักมาทางเพจ เพจ sunpredict นะครับแล้ว คุณจะเจอกับสิ่งดีๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับขอให้ทุกคนมีโชคลาภร่ำรวยแล้วก็มีเงินปลดหนี้ปลดสินนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ